สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Tim เก้าสิบเก้า Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้เมนูของติ๋มก็จะเป็นสุกี้เจนะคะ จะมีวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็มีถั่วลันเตานะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดชิมิกินะคะ เห็ดชิมิกินะคะ นี่ค่ะ จะมีวัตถุดิบสามอย่างนะคะ มีวุ้นเส้น มีเห็ดชิมิกินะคะ แล้วก็มีถั่วลันเตานะคะ ค่ะ ถั่วลันเตาก็ไม่แก่จนเกินไปนะคะ กำลังอ่อนได้ที่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขั้นแรกเราก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำสุกี้นะคะ สุกี้เจนะคะ แล้วตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราก็ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ ใส่ต้มกะว่าให้สุกประมาณสักสิบนาทีนะ เห็ดก็สุกแล้วนะคะ ค่ะ เมื่อใส่เห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาไว้นะคะ นี่นะคะ เป็นน้ำซุกี้เจนะคะ แล้วก็เราจะใส่ซุปเห็ดหอมนะคะ ลงไปนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ครู่นะคะ นี่นะคะ ถั่วลันเตานะคะ ใครชอบผักอันไหนก็ใส่ลงไปนะคะ มันจะเป็นผักบุ้งหรือจะเป็นผักกาดก็ได้นะคะ ใส่ลงไปแต่ติ๋มจะใช้ใส่โดนถั่วลันเตานะคะ มื้อนี้นะคะ ข้างๆเราก็จะลอกออกนิดนึงนะคะ ตรงริมๆนะคะเนี่ยค่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดชิมิกินะคะ ที่ติ๋มจะมาใส่ทำเจในวันนี้นะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นเห็ดชิมิกินะคะ ที่จะมาใส่สุกี้วันนี้นะคะ ค่ะ เมื่อใส่ถั่วลันเตาแล้วนะคะ แล้วก็ทิ้ง เอ่อ สักประมาณสามนาทีนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้นะคะ รอจนกว่าผักจะสุกนะคะ ค่ะ เมื่อถั่วลันเตาสุกแล้วนะคะ เราก็เริ่มใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ เครื่องปรุงก็จะใส่รสดีเห็ดหอมลงไปนะคะ นะคะ ผักสุกแล้วใส่เครื่องปรุงแล้วนะคะ รสดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่วุ้นเส้นนะ วุ้นเส้นถ้ามันยาวไปเราก็ตัดสักนิดนึงค่ะ ตัดออกครึ่งนึงนะคะ ค่ะแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปได้เลยนะคะ ค่ะเราก็ปรุงรสด้วยแม็กหรือซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ นี่นะคะหน้าตาสุกี้เจนะคะ วัตถุดิบก็มีเห็ดเห็ดนะคะแล้วก็มีถั่วลันเตามีวุ้นเส้นแล้วก็ราดไปด้วยน้ำสุกี้เจไปเลยนะคะ สีสันน่าทานไหมคะ ค่ะแล้วก็ปรุงรสให้มันรสชาติเข้มข้นขึ้นไปก็คือใส่พริกผงลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ นี่นะคะถั่วลันเตานะคะไม่เหลืองจนเกินไปนะคะแล้วก็มีวุ้นเส้นมีเห็ดนะคะ จืดไปนิดนะคะเราปรุงใส่ซีอิ๊วขาวไปไปนิดนึงนะคะ ค่ะสุกี้เจในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยค่ะ ค่ะเมนูมื้อนี้ของติ๋มนะคะ สุกี้เจเห็ดชิมิกิ แล้วก็ถั่วลันเตาวุ้นเส้นนะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติ๋มเก้าสิบเก้า Channel ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ